สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์วีไอพี นะคะ กับดาวโจนส์วันที่ 12 กับ 13 ตุลาคม 65 เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับดาวโจนส์วีไอพี ตัวเด่นก็คือ 0 กับ 3 ตัวรองก็คือ 2 กับ 5 นะคะ 00 02 03 05 07 09 30 31 32 33 35 37 39 นะ จับคู่ก็ 02 20 03 30 05 50 3 35 53 25 52 เนาะ 009 092 035 235 023 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์1กับ 4 3 กับ 6 ก็เริ่มแต่ 10 นะ 10 11 12 13 14 16 18 19 40 41 42 43 46 49 142 364 365 135 แล้วก็ 642 จับคู่ก็ 144 11 661 3443 3663 4664 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมจับคู่ซื้อด้วยกันเด้อนี่ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะคะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกคนทุกแนวทางนะ สวัสดีค่ะ